สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ EP นี้เป็น EP ที่161แล้วนะครับ161แล้วนะฮะก็ได้ของเข้ามาใหม่1ชุดใหม่ล้วนๆวันนี้นะฮะก็ไปเหมามา2ที่นะพี่นะคัดของมาได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเนาะชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ @937gyicl นะฮะหรือโทรสายด่วนนะครับผม 0627153335 นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เริ่มกันเลยนะฮะเนาะมีเริ่มต้นตั้งแต่500 บาทไปเลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวชิ้นแรกนะฮะเป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะฮะไหนผมซูมให้ดู ชัดๆกันเลยนะครับนี่ฮะพระปิดตาเนื้อผงครับเก่ามากพี่ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทองสุขหรือเปล่าหรือว่า ไปทางสายหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับแล้วเนี่ยดูดิ รอยเลื่อนรอยอะไรคือเขาสวยอะพี่ธรรมชาติเลยนะครับเนาะผมส่องให้ดูเนื้อนะครับเนาะดูกันช้าๆนะวันนี้นะไปกันเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ มวลสารดีมากพี่พระเคยลงรักนะฮะพระเคยลงรักมาก่อน นี่ครับแต่ว่าร่อนออกไปหมดแล้วนะ สวยๆเลยพี่นะ500 บาทนะครับเนาะเอา500 บาทนะฮะอ่ะจัดไปนะพี่นะชิ้นต่อไปนะครับเนาะนี่ครับโคตรมันฮะองค์นี้ สมเด็จแซยิดหลวงปู่ภูนะพี่นะสมเด็จแซยิดหลวงปู่ภูนะครับเนาะองค์นี้แขนหักศอกด้วยนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อหากันนี่ครับหนึกนุ่มเลยนะพี่นะ นี่ฮะ หลวงปู่ภูนี่สายตรงวัดระฆังเลยนะพี่นะ สายตรงสมเด็จเลยนะครับเนาะนี่ฮะ คมๆแบบนี้เลยพี่แล้วดูครับ ข้างปีนะฮะ ขยักสวยด้วยนะนี่ฮะ อ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะจัดไปนะครับเนาะ500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนี่ฮะวันนี้มีแต่แบบคัดมาแต่มันๆทั้งนั้นเลยพี่นะพระหลวงปู่สุขนะครับเนาะเป็นพิมพ์อันนี้เป็น ประภามณฑลนะฮะนี่ฮะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย ซูมให้ดูกันแบบนี้นะฮะแล้วนี่ครับบ้านจริงๆพี่ดูฝุ่นฮะ เกาะกันเป็นเม็ดๆเชียว <laughs> นะครับเนาะอ่ะดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบดูรักก็ทักมาคุยกันนะครับเนาะภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะพี่นะนี่ฮะ องค์นี้นะครับหลวงปู่สุขนะฮะมันๆเลยพี่เอาไป500พอนะฮะเอาไป500พอนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะยังอยู่ที่หลวงปู่เอี่ยมนะฮะองค์นี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรแต่ว่า คือส่วนตัวผมดูเป็นกระไหล่เงินหรือว่าตะกั่วนะฮะน่าจะเป็นตะกั่วหรือเปล่าแต่ว่าเบามากพี่ อาจจะเป็นตะกั่วนะอาจจะเป็นตะกั่วนะครับเนาะนี่ฮะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆเลยพี่เอาไป500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับซุ้มกอมาพร้อมกับจับทองแดงเก่าๆแบบนี้นะฮะซุ้มกอนะฮะนี่ครับไม่มีกระหนกนะพี่นะองค์นี้ นะฮะดูเนื้อ เนื้อหาสวยๆเลยพี่นะครับเนื้อหาสวยๆเลยนะครับเนาะนี่ฮะ ชอบจัดไปพี่500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะฮะพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนี่ครับองค์นี้ฟองเต้าหู้นะฮะ ฟองเต้าหู้สวยๆเลยนะพี่นะ นี่ฮะดูค่าฟองเต้าหู้ขึ้นสวยๆเลย นี่ครับหลังก็ขึ้นนะพี่นะนี่ฮะ สวยมากพระองค์เนี่ยเขาเก็บไว้ดีนะพี่นะผมได้มาแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ มวลสารมีให้เห็นนะพี่นะเม็ดเล็กๆนะครับเนาะสวยๆเลยนะครับอ่ะจัดไปพี่500บาทนะฮะเอา500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะยังอยู่ที่สมเด็จนะฮะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับองค์นี้คาบค่อนข้างจะเขอะนิดนึงนะครับเนาะก็ได้มาสภาพนี้ขายสภาพนี้แล้วกันนะพี่นะไม่มีหักนะพี่นะไม่มีแตกหักนะครับนี่ฮะ ซูมกันดูแบบนี้เลยนะพี่นะดูเนื้อครับ คราบขาวๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคราบอะไรนะพี่นะเนี่ยผม ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นคราบแป้งหรือเปล่า นะครับอ่ะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะไปแบบนี้เลยนะฮะนะ500บาทนะพี่นะเอา500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้ ได้คลาสสิกนะพี่นะได้ความคลาสสิกนี่ฮะ พี่ดูความเก่าครับคือเก่าจริงพระเก่าจริงนะเราดูพี่ฐานพระทิพย์นะโคตรสวยเลยองค์เนี่ย อ่ะแบบนี้เลยนะฮะ จัดไปนะพี่นะ500บาทเท่านั้นนะครับเนาะเอา500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนางพญานะฮะองค์นี้นี่ฮะเป็นพิมพ์ส่วนตัวผมไปดูเป็นอะไรออกแฟบนะพี่เขาเรียกอะไรนะ บางคนเรียกพิมพ์เทวดานะครับเนาะอย่างนี้ดีกว่าต้องบอกว่าพิมพ์เทวดาน่าจะรู้จักกันเยอะกว่าแต่ว่าคนพื้นที่เขาจะเรียกกันว่าอกแฟบนะพี่นะเนี่ยพระสวยนะพี่นะพระสวยเลยนะครับเนาะคราบเคิบดีมากนะฮะคราบลากุแล้วก็เนื้อกวดเม็ดกวดอะไรนะสวยเลยนะครับนางพญานะครับพิมพ์เทวดาแบบนี้ฮะ สวยๆเลยพี่นะอ่ะจัดไป500บาทนะครับเอา500บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะพระผงยานะครับพระผงยาอันนี้ส่วนตัวผมดูไปทางหลวงปู่บุญนะครับเนาะดูไปทางหลวงปู่บุญนะสายหลวงปู่บุญแน่นอนแหละไม่แน่ใจว่าหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจอหรือเปล่านะครับแต่ว่าไปทางสายหลวงปู่บุญแน่นอนฮะเก่ามากนะฮะเนื้อหาดีนะครับเนาะแน่นหนึบ นี่ฮะ คาบไข่คาบอะไรดีมากเลยพี่ อ่ะแบบนี้เลยนะครับเนาะจัดไปครับ500บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเต่านะฮะพญาเต่าเลื่อนนะครับอันนี้หลวงพ่อเงินนะฮะนี่ครับองค์นี้มันพี่ นะฮะอันนี้มันมากนะฮะนี่เลยดูเนื้อเลยนะฮะ นี่ครับแต่ขายตามสภาพนะฮะขายตามเนื้อเลยนะครับเนื้อเก่าเนื้อจัดนะพี่นะอ่ะ500บาทนะครับเนาะดูให้ชอบนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นจอบเล็กนะฮะจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็โอเคอยู่นะพี่นะพอใช้ได้นะพี่นะสภาพความสวยมีให้เห็นนะครับนี่ฮะ ร่องรอยความเก่านะครับ สวยมากพี่จัดไปนะฮะ500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะฮะอันนี้น่าจะเป็นรุ่น3นะฮะน่าจะเป็นรุ่น3หรือเปล่า นะฮะเนี่ยยันมันไม่ชัดนะพี่นะผมก็เลยบอกไม่ถูกนะครับเนาะอ่ะจัดไปนะพี่นะดูให้ชอบละกันเอาไป500บาทนะฮะเอาไป500บาท แบบนี้ฮะชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะครับอันนี้มาพร้อมตลับเลยนะฮะมาพร้อมตลับแบบนี้เลย นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะอันนี้น่าจะเป็น เนื้อทองแดงนะครับน่าจะเป็นเนื้อทองแดงอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญย้อนหรือเปล่านะพี่นะแต่ว่าพี่ดูฮะ คือพระคมนะฮะพระคมนะครับไม่แน่ใจว่าสร้างปีไหนนะคือเขาสร้างกันหลายปีเหมือนกันนะ อ่ะแต่ว่าผมได้มาพร้อมตลับแบบนี้นะครับขายไปพร้อมตลับแบบนี้เลยแล้วกัน500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา องค์นี้ก็มันนะพี่นะนี่ฮะ ก้นอย่างสวยเลยพี่ธรรมชาติมาก และมีแร่ด้วยนะฮะองค์นี้มีแร่ด้วย นี่ครับ เอ๊ใช่แร่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นแร่นะฮะเห็นแบบยิบยิบยับยับนะครับอยู่ในเนื้อนะ ดำๆจุดๆเล็กๆนะครับนี่ฮะ อ่ะจัดไปตามนี้แล้วกันนะพี่เนาะตามสภาพนะครับ500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนี่ครับมาพร้อมกล่องแบบนี้นะฮะผมแกะดูให้ดูกันเลยผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับเหรียญนี้นะฮะเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะฮะนี่ฮะเหรียญใส่เหรียญนั่งพานนะพี่นะ โอ้สวยอยู่ครับ รอยปิ้นขอบสวยอยู่ฮะ อ่ะนี่นะครับเนาะเป็นเหรียญนั่งพานนะฮะนะ ปี18นะพี่นะอ่ะเอาตามนี้แล้วกันนะพี่นะ500 บาทนะครับเนาะ500 บาทอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนิดนึงนะครับเหรียญคมอยู่นะพี่นะเหรียญคมอยู่นะฮะนี่ฮะ คมเลยพี่นะสวยๆคมๆแบบนี้เลย จัดไปนะพี่500 บาทนะครับเนาะเอา500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปเป็น อ่ะนี่ครับ พระผง ยาอีกหนึ่งองค์นะพี่นะพระผงยาอีกหนึ่งองค์หลังยันนะครับเนาะอันนี้น่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะพิมพ์ว่าวจุฬาเหรอผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับเนาะเอาไป500 บาทนะฮะสายวัดกลางนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับเนาะรายการพวกนี้จะเป็นราคาบะเป็นองค์แล้วนะพี่นะ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะฮะมาพร้อมเลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้นะครับเนาะหลวงปู่ทวดมาพร้อมเลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้ ปีข้างล่างเขียนว่า08นะครับเนาะอ่ะเหรียญผ่าปากนะเหรียญผ่าปากนะครับจัดไปพี่ชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่700 บาทนะครับเนาะเอา700 บาทนะฮะตามนี้เลยนะครับเนาะอ่ะส่องให้ดูด้วยนะครับ นี่ฮะรูปภาพเพิ่มเติมเนี่ยทักมาคุยกันได้เลยนะพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะครับเนาะ แบบนี้เลย โอเคนะครับไปต่อนะฮะชิ้นต่อไปนะครับ พระปิดตานะฮะพระปิดตาอันนี้ น่าจะเป็นพ่อทับนะฮะน่าจะเป็นพ่อทับ นะครับมาพร้อมกรอบแบบนี้นะฮะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้เลยแล้วกันนะพี่เนาะเอาไป700 บาทนะฮะเอาไป700 บาทนะครับเนาะกรอบโคตรเก่าเลยพี่ดูยาง เก่ากึกเลยนะผมไม่กล้าแกะเลยกลัวหลุดนะฮะอ่ะจัดไปนะพี่นะ700 บาทนะครับเนาะส่องให้ดูด้วยนะครับนี่เลย นะครับผมว่าน่าจะใช่นะพี่นะน่าจะเป็นหลวงพ่อทับนะฮะอ่ะจัดไปนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะอีกหนึ่งชิ้นนะฮะเป็นพระปิดตาอันนี้ไม่ทราบที่ละนะครับไม่ทราบที่ละได้มาคู่กันนะฮะเก่าๆเลยนะครับเนื้อเป็นเมกสิทธิ์นะฮะเนื้อเป็นเมกสิทธิ์นะครับ เนาะนี่ฮะเก่าๆสวยๆนะพี่นะอ่ะจัดไปครับนี่ดูฝุ่นครับชอบมาก แล้วดูพระอย่างลึกเลยพี่ นะฮะอ่ะจัดไปนะฮะเอา700 บาทเหมือนกันนะครับชิ้นต่อไปนะครับ เป็น พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ หน้าตาติดชัดมากนะครับหลังเป็นสถูปแต่ว่าอันเนี้ยพิมพ์เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าปีไหนเพราะว่าหน้าแบบเนี้ยผมไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะปี2กว่าหรือเปล่านะฮะนี่ฮะแต่พระหน้าตาดูดีมากเลยนะพี่นะแล้วดูเนื้อว่านครับเขาเรียบร้อยอะพี่พระเรียบร้อยมาก นะครับแล้วคมมาก นะฮะอ่ะนี่ฮะแบบนี้เลย นะครับเนาะแล้วเนี่ยสถูปข้างหลังโคตรคมเลยพี่ เนื้อดีด้วยนะฮะจัดไปพี่700 บาทแล้วกันเนาะเอา700 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตพนัญเชิงองค์นี้สึกนิดนึงนะฮะแต่ว่าผมว่าสวยนะครับเนาะผมว่ายังสวยอยู่สึกแต่ยังสวยอยู่นะครับ อ่ะแบบนี้นะฮะเนาะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้เลยนะครับเนาะ700 บาทนะฮะเอา700 บาท นี่ครับ สวยๆนะพี่นะชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะฮะเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะอันนี้เหรียญนี้มีจานนะพี่นะเหรียญนี้มีจานนะครับแต่ว่าจานเขาจะหัวใหญ่นิดนึงเนี่ย นี่ฮะ แล้วพระคมนะพี่นะพี่ดูเส้นพงเส้นเกสรเกษาอะไรคือคมมากแต่ว่าตรงหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะครับก็เอาตามสภาพละกันนะพี่เนาะเอา700 บาทนะฮะเอา700 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะหลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดปู่ดูสร้างนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะครับ แบบนี้ฮะหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับตามนี้เลยนะพี่นะรายละเอียดก็ตามภาพเลยนะครับเนาะอยากได้ชัดๆก็ทักมาคุยกันนะฮะนี่ฮะ สวยนะพี่นะแบบนี้นะครับเนาะผมยังไม่ได้ปัดออกเลยนะฮะนี่ครับ สวยๆเลยพี่จัดไปครับ700 บาทพอนะฮะเอา700 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระลีลานะครับเนื้อชินเงินพระลีลาเนื้อชินเงินนะครับผิวปุๆแบบนี้นะฮะอันนี้เพิ่งได้มานะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าใช่กุ ถ้ำหีบหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าพระเนื้อชินขององค์เนี้ยค่อนข้างสวยเลยพระหน้าตาติดดีนะครับเนาะแล้วก็เนื้อชินอะระเบิดนิดๆหน่อยๆคือมันทำให้ดูแบบดูคลาสสิกอะนะพี่นะ แบบนี้เลย นะครับ จัดไปนะพี่นะเอา700พออ่ะ700นะครับเนาะเอา700 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับอันนี้เป็นปกโพนะฮะเนื้อตะกั่วนะครับผมดูแล้วน่าจะเป็นเชียงแสนนะครับเนาะน่าจะเป็นเชียงแสนนะฮะนี่ฮะ ไม่หักไม่ซ่อมนะพี่นะไม่หักไม่ซ่อมนะครับเอาไป500พอองค์นี้นะฮะจัดไปนะพี่นะบางๆเลย500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็น พระยอดขุนพลนะฮะยอดขุนพล องค์นี้เป็นตะกั่วสนิมแดงนะครับผมดูแล้วทรงน่าจะเป็นทางลพบุรีแต่ว่าผมไม่ยัดกุแล้วกันนะฮะพระค่อนข้างเก่าพี่เก่ามากด้วยนะฮะแล้วก็นี่ฮะคราบสนิมแดงเขาขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนี่ย สวยเลยพี่แบบมันจัดจ้านเลยนะฮะ นี่คือส่องทะลุพลาสติกไปก็จะเหลืองๆหน่อยนะพี่นะเพราะว่าพลาสติกเขาเลี่ยมมาแบบเนี้ย นะครับน่าจะเคยจับกรอบมาก่อนนะฮะน่าจะเคยจับกรอบมาก่อนนะฮะเพราะว่า พลาสติกค่อนข้างเก่าเหลืองเลยนะพี่นะ แล้วก็ร่องรอยการใช้มีให้เห็นนะครับอ่ะพระสวยพี่พระสวยจัดไปนะพี่นะเอา800องค์นี้นะครับเนาะเอา800บาทนะฮะเอา800บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนี่ฮะพระปิดตานะครับองค์นี้วัดอนงนะฮะแต่ว่าพิมพ์เนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับคือพิมพ์ไม่คุ้นตานะบอกตรงๆแต่ว่าผมดูแล้วเป็นวัดอนงนะฮะเนี่ย ดูเนื้อหาครับโคตรดีพี่ เขียวแบบปีกแมงทับอะพี่สวยมาก นะครับแล้วเป็นพิมพ์พระปิดตาคือผมได้มาเนี่ยผมได้มา3องค์แต่อีกองค์นึงอะผมยังเก็บไว้อยู่นะเพราะว่าค่อนข้างสวยเลยองค์นั้นนะแต่ว่าเอาองค์นี้มาออกกันก่อนละกันนะครับเนาะนี่ฮะ วัดอนงพี่สวยๆเลยนะครับเอา700พอ นะเอา700บาทนะครับเนาะอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ครับวัดอนงเหมือนกันนะฮะองค์นี้เป็นสี่เหลี่ยมนะพี่นะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับอ่ะจัดไปพี่700บาทผมส่องให้ดูเนื้อ นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อ่ะชิ้นต่อไปนะครับเป็นชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะพระปิดตาเนื้อผงนะครับองค์นี้พระปิดตาหลังยันนะทนะนะครับเนาะนะทนะก็น่าจะเป็นรุ่น2ใช่ไหมปี21หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ครับโคตรมันพี่ดูหูครับ นี่ฮะปิ้นออกมาถึงล่างเลยนะครับ แล้วดูนิ้วมือสวยมากพี่ อ่ะชิ้นนี้นะครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะมาพร้อมเลี่ยมเงินด้วยนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,000 บาทละกันนะฮะเนาะก็วันนี้จบแล้วนะพี่นะ EP ที่161นะครับชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนนะครับก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านไลน์แอดนี้นะครับ @937gycl นะฮะหรือโทรสายด่วนนะครับผม 062-715-3335 นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ